โอเคค่ะทุกคนก่อนอื่นนะคะก็ต้องกล่าวสวัสดีทุกทุกคนกันอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้เนี่ยก็มาอยู่กับ Enjoy นะจ๊ะอีกแล้วนั่นเอง และตอนนี้สกินของ Krixi ก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยค่ะทุกคน Krixi Terrible Tornado นั่นเองนะคะ และก่อนที่เราจะเข้าไปลุ้นสกินนี้กันนะคะ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์และก็ติดตามเป็นกำลังใจให้ Enjoy ด้วยนะคะ ไปค่ะทุกคนกดเข้าไปเลย ทุกคนสกินนี้เนี่ยน่าจะเป็นการการันตีนะคะ ก็จากขวามือนะคะ ถ้าเรามีครบ หนึ่งพัน แต้มเนี่ย คือได้สกินของ Krixi ไปเลยนั่นเอง ตอนนี้ Enjoy มีคูปองอยู่ สองพันเจ็ดสิบ คูปองนะ ไม่รู้ว่าจะหมดหรือว่าจะน้อยหรือว่าจะมากกว่านี้นะคะ ก็ไม่พูดเยอะแล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้เรามีไอเนี่ยอยู่ สอง ชิ้นนะคะ ก็เหมือนจะเป็นการเปิดฟรี สอง ครั้งนั่นเอง กดไปเลยค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นกดข้ามไปเลยดีกว่านะคะ เพื่อความว่องไว โอเคได้มา สาม แต้มแล้วตอนนี้ อันนี้เป็นรางวัลฟรีนะคะ กดไปรอบที่สอง อุ้ยได้มาเจ็ดนะคะ ก็ตอนนี้ก็มีอยู่สิบแต้มนะคะทุกคน โอเค หลังจากนี้ไปก็จะเป็นการเสียคูปองนะคะ รอบแรกเนี่ยก็จะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คูปองนะคะ กดไปเลยนะคะทุกคน โอ้ สามสิบเจ็ด แต้มนะคะ เปิดมา แล้วเราก็จะได้พวกอิโมจิท่าวับท่าวิ่งอะไรของ Krixi มาด้วยนั่นเอง รอบแรกผ่านไปนะคะ รอบที่สองต้องตามมาแล้ว ต่อไปก็จะเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบห้า คูปองแล้วนะ กดไปค่ะ โอ้ สี่สิบสาม เพิ่มมาอยู่นะ เมื่อกี้เราได้ สามสิบเจ็ด อันนี้เพิ่มมา สี่สิบสาม ก็โอ้โห ยังไม่ถึงร้อยเลยทุกคน ไปกันต่อนะคะ เฮ้ย รอบนี้ ยี่สิบเก้า เห็นไหม มันอยู่ที่ดวงจริงๆนะคะ ว่าเราจะสุ่มได้คะแนนเยอะหรือคะแนนน้อยนั่นเอง เฮ้ย สองพัน คูปองจะพอไหมเนี่ย โอ้โห ทำไมมันน้อยลงอะ แต่ของในคลังเนี่ยไม่สามารถแลกเปิดได้นะทุกคน ก็คือเขาให้เข้าตู้จดหมายอย่างเดียวเลยนะคะ ก็คือเสียคูปองสุ่มอย่างเดียวอะ ไปกันต่อค่ะทุกคน โอ้โห ทำไมน้อยมากเลยอะ แค่ ยี่สิบห้าเองอะ แอนจอยรู้สึกว่า สองพัน คูปองไม่น่าพออะ จริงๆนะ โคตรน้อยเลย อือหือ ทุกคนเกมบั๊กหรือเปล่า โอเค ทุกคนตอนนี้ Enjoy ออกแล้วเข้าเกมมาใหม่นะคะ กดไป ดูดิ มันยังจะน้อยอยู่ไหม ไม่ต่างกันนะคะทุกคน โอ้ สองพัน คูปองดูแล้วไม่น่าพอค่ะ โอ้โห ยังไม่ถึงครึ่งเลยเนี่ย <laughs> เฮ้ย สกินนี้โคตรแพง โอ้ย สิบเก้า ก็ออกว่ะ What the fuck เลย โอเค ทุกคนเราก็ต้องกดไปเรื่อยๆนะคะ หมดไป สองพัน คูปองนะคะ ยังไม่ได้ถึง ห้าร้อย คะแนนเลยนะ มันก็ต้องเติมคูปองเข้ามาอีกอะทุกคน โอเค ทุกคนตอนนี้ก็เข้ามาอีก สองพัน คูปองนะคะ ถ้าหมด สองพัน คูปองนี้แล้วยังไม่ได้นะ ก็ต้องเติมเข้ามานะคะ ทุกคน มันทำอะไรไม่ได้แล้วนะ ก็กดกันต่อเลยนะคะ สกินนี้สุดของจริงค่ะทุกคน รอบที่สามต้องมาแล้วอ่ะ โอเคทุกคนตอนนี้รอบที่สามแล้วนะคะ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ คูปอง เฉลี่ยสามรอบนะคะ ทั้งหมด หกพัน คูปองค่ะทุกคน ก็กดกันไปต่อนะคะ คืออยากจะบอกว่าสกินนี้นะคะ เสียพอๆกับสกินของ Violet อะที่ Enjoy เคยสุ่มไปตอนนั้นนะคะ โอ้ทุกคน มันสุดจริงๆว่ะสกินนี้ ไม่เคยจะสุ่มแล้วแบบเสียโคตรเยอะขนาดนี้เลยอะ เออ แต่มันก็ต้องแบบคุ้มแหละนะคะ เพราะว่ามันสกินโคตรจะ rare อะ rare แล้วก็แบบว่าโคตรแปลกอะ เออ โอ้ย แปดร้อยแล้วทุกคน โอเค และในที่สุดมันก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะคะ คูปองที่ใช้ไปทั้งหมดนะคะ ประมาณได้นะคะ ประมาณ ห้าพันเจ็ดร้อย หรือ แปดร้อย กว่าคูปอง เดี๋ยวเรากดรับของนะคะ แล้วก็ไปเล่นสกินของ Krixi กันทุกคน อันนี้ก็จะเป็นรูปโปรไฟล์นะคะ อันนี้คือเอฟเฟกต์วิ่งถาวรเลย อันนี้คือท่าเต้นถาวร แล้วก็อันนี้เป็นเอฟเฟกต์วาร์ป แล้วก็อีโมจิ น่าจะใช่หรือเปล่าไม่แน่ใจ และสุดท้ายก็เป็นของ Krixi ค่ะทุกคน เรียบร้อยแล้วนะ โอ้โห สุดจริงนะคะ
何？私じゃ不満なわけ？
Krixi ในเวอร์ชันนี้ไม่มีปีกแล้วทุกคนนะคะ เป็น Terrible Tornado นะคะ มากับพายุแบบทอร์นาโดที่แบบโคตรโหดอะ เออ เฮ้ย แต่ไม่มีกรอบหรอ เอาจริงดิ โอเคค่ะทุกคน เรามาจัดสกินของ Krixi กันดีกว่านะคะ มา รอบนี้ไม่มีปีกนะคะ สกินตัวนี้ก็คือลอยได้อย่างเดียวนั่นเอง อันนี้ enjoy ไม่ได้ลงแรงนะคะทุกคน ก็คือเล่นโหมดธรรมดานะ
何その面白そうな話。
หมดเท่าไหร่ <laughs> โอ้โห
私が行こうか。
เดี๋ยวนะ คำนวณไปประมาณ สี่ถึงห้าพัน ประมาณนี้นะคะ แพงนะ บอกเลยแพงมาก
お返しするわ。
นี่ สกิลแรกทุกคน ปล่อยแบบเทอร์นาโดอะนะคะเปิดปล่อยฝุ่นอะไรทำนองนี้
どいつもこいつも私がいないとダメね。
เฮ้ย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  ใจเย็นนะ ทีมโดนตั้งแต่แรกเลยหรือ นี่ไงทุกคน ทุกคนอาจจะดูไม่ทันนะ เพราะ Enjoy ก็ดูไม่ทันเหมือนกัน skill แรก skill ที่สองก็ยกไปเลยสิคะจังหวะนี้ เออ
ないわよ。
เอาดี ก็มาดิเฮ้ย อื้อหือ ยกอีกรอบไหม ยกอีกสักหนึ่งรอบนะคะ โอ้โห เสียดายว่ะ เฮ้ย
余裕
อะไรแวะ
よ、ほんとバカね。
มาถึงก็บวกยับยับรัว
無駄話している場合じゃないわね。
skill ไม่มีทุกคน cooldown อยู่นะคะ mana ก็หมด มาเดี๋ยวเรามา warp ก่อนเลยละกันนะคะ warp กลับบ้าน ถ้า warp นี่โคตรอลังการค่ะทุกคน ดูดิ โอ้โห เหมือนเป็นการแบบยิงกระสุนหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> อันนี้ก็เดา
私が行った方が手っ取り早いのに。
ไป
ほんとバカ。
ความรู้สึกนะคะทุกคน skin นี้นะ Enjoy รู้สึกว่าหมดไปพอๆกับเอ่อของ
最初から私が行けばよかったじゃない。
ของไวโอเลตตัวนั้นอะทุกคน ไม่มีว่ะ ไม่มี skill นะ
お返しするわ。
skill cooldown อยู่อะ
ないわよ。余裕よ、ほんとバカね。
เอ้ย โดนแช่ skin นี้ทุกคนใครสุ่มใครเปิดแล้วบ้างหมดกันไปเท่าไหร่นะคะ คอมเมนต์พูดคุยกันใต้คลิปนี้เลยทุกคน
たかなんなのよ。
Enjoy ก็หมดไปประมาณห้าพัน
人を顎で使って。
ห้าพัน กว่าคูปอง แต่ถ้าตีเป็นเงินจริงๆเนี่ยประมาณ เดี๋ยวนะ <laughs> นึกไม่ออก เอ้ย เฮ้ย อุ๊ย โดนอะไรวะ โคตรแรงเลยอะ
たかなんなのよ。人を顎で使って。何様よ。余裕よ、ほんとバカね。
นี่ขนาดไม่ได้ลงแรงนะทุกคน เงียบมากเลยอะ เขาไม่ค่อยเปิดกันนะ จริงๆ ไล่เคลียร์คลิปอย่างเดียว
私が行った方が手っ取り早いのに。ほんとバカ。
โอ้ย โดนแช่อีกแล้ว
全部私が片付けるから。
นี่ไง โดนพายุน้องเตี่ยวไป
An enemy has been defeated. An enemy
น้องเตี่ยวอะไรวะ <laughs> เฮ้ย
している場合じゃないわね。
ทุกคนโคตรเอ๋อเลยนะเว้ยจังหวะนี้
Enemy has been defeated.
นี่แหละคืออาการของคนที่เล่นไปพูดไปเนี่ยค่ะ น้องเตี่ยว เมื่อกี้เห็นฝั่งนั้นมีน้องเตี่ยวไง เออ ของน้องคิกซี่ดิ
バカね。
เฮ้ย สมองสมองไปหมดแล้วทุกคนจังหวะนี้
どいつもこいつも私がいないとダメね。ガン首揃えて何や。
ไปกันต่อทุกคน ยังไม่ได้คิวใครเลยนะคะจังหวะนี้ <laughs> ยังไม่มีใครให้คิวอ่ะ เดี๋ยวจะเอาคืนให้ได้นะคะนางเตี๋ยวเซียนตัวนี้
何その面白そうな話。私が行こうか。次はあんたの番よ。
โอ้ไม่ทันเดี๋ยวเอาเทอร์นาโดลงหัว
私が行った方が手っ取り早いのに。
ขอคืนหน่อยละกัน
こんなの攻撃
เออ
お返しするわ。
ไม่ไหวแล้ว
ほら、最初から私が行けばよかったじゃない。
เอาพายุไปกิน สวยครับเพื่อนเมื่อกี้คิวใคร เมื่อกี้คิวใคร โอ้ ไม่ได้คิวเลยอ่ะ อยากล้างแค้นอ่ะ ลิงมา ลิงมา เสียวลิงมากเลย ลิงตบทีเดียวนี่แบบสลบเลยนะทุกคนสกิลของ krixi ก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคน enjoy อาจจะไม่ได้อธิบายเยอะแยะ เพราะว่า
お返しするわ。
นะ ก็เท่าที่ทุกคนเห็นก็จะประมาณนี้เลยนะ
何その面白そうな話。私が行こうか。
โอ้ ชนะเฉยเลยทุกคน ชนะแบบไม่ต้องทำอะไรอีกแล้วอ่ะ เออ เพื่อนเราแบบบูยับยับหนีก่อน หนีก่อน เปิดอันตีหนี <laughs> เปิดอันตีหนีเนี่ยจังหวะนี้
お返しするわ。
ยกเลยจังหวะนี้ เฮ้ย โอ้โห ตลอดเลยอะ krixi ไม่ไหวนะคะ ถ้าเจอตัวแบบวินวอล์กแล้วแบบว่าโดนคิวอะ อย่างเช่นพวกลิงนะคะ แล้วก็พวกคิวเลนอะไรอย่างเงี้ย ตายสถานเดียวค่ะทุกคน ไปปล่อยเลยแล้วกัน
余裕よ、ほんとバカね。
โอ้โห โอ้โห พายุทอร์นาโดนะคะจังหวะนี้ ลงหัวไปแตกกันหมด บอกเลยว่าแตกกันหมด โอ้โห จบไปก่อนนะคะทุกคน <laughs> โอเค ก็ประมาณนี้เลยนะคะ สกินของ Krixi นั่นเอง รอบนี้ก็เป็นการรีวิวสกินที่ชนะแบบง่ายๆค่ะทุกคน ชิวๆมากนะคะรอบนี้ โอเคนะคะทุกคน คลิปนี้ enjoy ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ หากชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ enjoy ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ